สวัสดีค่ะพี่น้อง เอ่อเสาร์นี้วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ สิไปเลาะป่าหาเห็ดค่ะ ไปเบิ่งไปลุ้นไปชมมากันเลยค่ะพี่น้อง เอ่อ ก่อนสิรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยค่ะ ไปได้บ่เนี่ย งัดเห็ดปวกพี่น้องงัดเห็ดปวก อืม สอง สาม ได้ก็ได้ สี่ ห้าอันนี้ลกเอาเลย พี่น้อง เห็ดปวกจิกพี่น้องนี่เมื่อวานบ่ได้มาเบิ่งนี่ อู้ยอะโดนฝนแห้งนี่ อู้นี่ เสียดาย พุ่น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 เป็นสายไปทางพุ่นพุ่นพุ่น พุ่น พุ่นเป็นสายไปพุ่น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 อู้เสียดายเด้ อู้ยอะ หมู่บ้านบ่ได้มาเบิ่งกัดฝนบ่แห้งนี่ กัดฝนบ่แห้งนี่มันสิบ่ได้เป็นลักษณะนี้เด้นี่นี่ โอ้ยน้อบ่ได้มาเบิ่ง นี่ บ้านหมด เอาไปให้เขาหมกเท่านั้นว่าบัดนี้ เบิ่งนี่ มันสิล้างได้ตินี่ เอ้ยให้เพิ่นหมก เสียดายเด้บ่คิดว่ามันสิออก มาแต่เบิ่งแต่บ่อนหนึ่ง บ่อนที่เคยเอาสองสามดอก บ่ออกซ้ำ นี่มาได้บ่อนใหม่นี่ อืม พุ่นถ้าพุ่นก็มีพุ่นพุ่นเป็นสายย่างดอกพี่น้องมุนหมดแบบนี้ นี่ ได้เก็บนำเขาและเด้อเห็ดปวกจิกนี่ บ้านก็สิเก็บบ้านนี่แหละ เอาไปให้เพิ่นหมก โอ้นอ นี่ บ่บ่เคยเก็บบ่อนนี้ เบิ่งแต่บ่อนหนึ่งบ่อนนี้บ่ได้มาเบิ่ง เก็บมื้อวานนี่สิแม่นเลย ออกเป็นสายหมู่บักใหญ่เลยนี่ อีพ่ออีแม่ อืม พุ่นเต็มอยู่บัดนี้ซูนเอากับบ่ไทย เอออย่า ได้ละจะไปให้ผู้ใดหมกนอนี่ พุ่นพุ่น ถือฝนแห้ง โอ้ขันมาแต่เมื่อวานนี่สิพอดีเลยเมื่อวานมาแต่ไปดง พี่ หมูบักใหญ่ เอออย่ามุนหมดบาดนี้ ของหน้าของหลังมุนหมด พี่น้องอย่า เสียดาย ตอนหลังจะเป็นลักษณะใดนี่ ใบพลังมกนี่ หมูบักใหญ่ นี่ ขามันสิล่างได้บ่นี่ โอ้ยอย่าเสียดายเสียดาย คือยังจัง ไปเบิ่งแต่บ่อนอื่นบ่นี่บ่เคยมาเบิ่งเพราะว่า บ่เคยเก็บ ไปเบิ่งอีกแต่ทางหนึ่ง แถวเดียวกันนี่แหละ อืม เอออย่าเปื่อยมัด เสียดายพุ่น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 เป็นสายบักยางย่างไปบักยางใกล้โยเกะกับขออภัยด้วยพี่น้องโอ้ยอย่า เอาขาไปให้เขาหมกก่อน อีบแม่โมบักไงว่าแม่นโมหน่อยๆเด้อนี่ โอ้ยมันสิมีคนล่างเอาบ่เนาะนี่ เน่าหมด นี่ให้เพิ่นล่างหมกนี่ อีบพออีแม่พุ่นพุ่นพุ่น พุ่นย่าไปหอทางพุ่นพุ่น อี บ่ได้ใส่ขาตั้งเด้อพี่น้องฝนมันตกเปียก อืออย่า นั่นนั่นนั่นเต็มป่าอยู่นั่น โอ้ออกดีของเขาอีหลีบนนี้นี่ ออกมาสู่เฮ็ด ไปเพิ่นหมกเอาพี่น้องพี่น้องได้เก็บน้ำเขาละหักฝนมันลงแห้งเมื่อวานบ่ได้มาเบิ่ง ยีบมันคือออกหมู่ใหญ่แห้งแท้ เสียดายเด้ มันคือบ่ออกแบบเป็นรุ่นเป็นรุ่นมีดอกน้อยๆนำจังซั่น นี่ โอ้ยเนาะก็แม่นฝนบ่ลงแห้งนี่ มันสิอันนี้อยู่เมื่อวานนี่บ่ได้มาเบิ่ง สิบเอวดิบัดนี้ โอ้ยให้ไปได้นอนล่างเอา เปียก บ่มีคนเข้ามาเลยฝนตก โอ้เฮาบ่มาฝนเฮาบ่มาเฮ็ดเนา บ่ฮู้ว่ามันออกบ่นี้ ฮู้แต่ว่า คนเขาก็จะคิดว่าเฮ็ดออกก่อน ก่อนวันพระมือสองมือ เอาไปให้เพิ่นล้างเอานี่เออ จะได้นอนี่ เสียดายแหงหมู่บักใหญ่ หมู่เดียว ครึ่ง ครึ่งกระตากระตานี่ก็มันกระตาหน่อยเด้อ เปื่อยกับเปื่อยเป็นหมู่เลยจังสิมันเกิดว่าเกิดพร้อมกัน ถ้าเกิดว่าพร้อมกันนี่ก็มันก็ไปอีกอย่างหนึ่งจะได้มีดอกจุ่มดอกบานไปจังสัน เอาไปให้เพิ่นหมกกิน เพิ่นอยากกิน เห็ดหมกอยู่ โอ้ย ขามันใส่ก็ขออภัย ถ้าได้ใส่ขาตั้งดอก โอ้มันย่างดอกมูลมืด เออโดนฝนเปื่อยหมด เออ หมูเดียว บักอย่างใหญ่หมูบักอย่างใหญ่เลย ต้องจำไว้ว่ามื้อนี้มันมันออกข้าวสากเขมรก่อนข้าวสากเขมร ก่อนข้าวสากดับ ข้าวสากลาวน่ะคือผ่านไปแล้ว ข้าวสากเขมรคือทางทางแฮม พี่น้องพี่น้อง มาเบิ่งแต่บ่อนหนึ่งพี่น้อง เบิ่งบ่อนเดียวบ่อนที่เคยเอาบ่อนนี้บ่เคยเอา นี่ อืม อันจุ่มนั่นนี่ อู้บ่คิดว่าสิได้เก็บเห็ดหมู่ใหญ่ปานนี้ นี่ค่ะเอ้ย นี่อันนี้จูม บ่ได้หากระสร้างมันเถอะ อืม เฮ็ดอันนี้มันดอกน้อย โอ้ เอาคัก คักอีหลี สมาหมู่เดียวเดี๋ยวนี้ นี่เดี๋ยวเก็บอันจุ่มน้ำเพลินอยู่ดอกพี่น้องนี่ ตอนนี้แข็งอยู่ อืม อืม โฟกัสเห็นบ่น้อนี่ เออมันนี่มีจุ่มแน่อยู่ ดอกหนึ่ง ไม่เอวได้บัดนี้ ลุกเอาเลยเดี๋ยวนี้บ่ได้งัดดอก อีคือคักแท้ ออกเกือบเต็มสวน
บ่ใส่ดากเสือจะได้กับหันดากใส่สะบัด
ได้ อุ้ยเนาะ
บ่ใส่ทั้ง
เฮ็ดออกเรื่อยๆเรื่องว่านี่เนาะ
ตัวนี้มันออกมาท่านเหมือนนั่น
เออแล้วมันมันจุ๊บ
อืม
ให้เบิ่งน้ำมือโตนั่น
จุ๊บจุ๊บก็มือเอาใส่
เออออกไปหมอ
เอาใส่ถุงเลย
เอาใส่ถุงแล้วนะ
เออใส่ถุง
เอาพึ่งพึ่งออกเบิ่ง การสิว่าตี
น้ำน้ำถุงเห็ดอะไร
น้ำถุงก็สิเป็นหยัง
อืม
หาตัว
อืม
ของเจ้าของบ่ตายน้ำกระตานั่น
บ่มาไว้ฮะบ่โทษเอิ้นเจนิงเลยนี่ อีหลีได้ <laughs> ขาตัวบ่มาไว้ก็บ่โทษเอิ้นเจนิง
เออเออโทรมา
เดี๋ยวก็คนมาเต็มป่าแล้วแหละ
โทรมาหาเห็ดนะนี่ใส่อมมาไปเห็ดก่อนนั่นพูนกับตามิตาบ้านาง
สิล่ะ
ดอกหยังเฮ็ดหยัง
เห็ดนี่แหละนี่
เห็นนอนนี่นะ
เออหูแต่ได้เหรอฮะบ่มา
ไปเมื่อใด
ไปนี่ก่อนสองสามหมื่นนี่
โอ้ยมันมันมันบ้านอืม
ก็มันบ่ได้ออกเทื่อเดียวล่ะมันออกแน่ออกเรื่อยๆ
อืม
แต่บ่ได้บ่เคยมาทางนี้เนาะ
กูอยากให้ในตุก
ใส่บุเฮาสิ
เอาไปแต่ดง
นั่นเราก็งามเนาะ
บุเฮาสิไปทางใดนี่อีกนี่เมื่อเราสิบ่หานี่
ฉันสิกลับบ้าน
วันไหนในเราเรานี่วันนี้ เรานี่ไปวะ
ใส่บ่ไหน
เสียก็หาบ่เคยเก็บปลานี่นั่น
ตอนนั้นมันออกเฮ็ดเฮ็ดใหญ่แล้วมันสิออกเฮ็ดตัวนี้
หายออกเห็นไงบ่ได้
บ่ได้หาบ่นั้นบ่นั้นไปเป็นบักนี่ก็ออกแล้ว
วันไหนไปวะ
ต้นบักกอก
โอ้
เฮ็ดใหญ่ได้ล่ะ
เดือนนี้เขาไปยัง
แป้นประเดิน
เดือนใด
ก็ก็ออกแป้ๆนั่นล่ะ
ต้องหูเดือนมันออกน้ำ
หาโลดไปหาโลดหมอจะจังมา
บ่มันออกแล้ว
ต้องมันออกแล้วนะออกแต่เดือน
แม่งมันออกมาดิจู
เออมันออกแล้วนะมันออก
พฤษภามีถุนานะ
อ๋อมันบ่ออกอีกได้
ดี โอ้จะได้เอาตัวนี้
เห็ดตัวนี้มันบ่ทันออกได้เห็ดปลูกหน่อยนี่
ก็ไปหาเห็ดปวกหน่อยบ่า
อืม ไปไปหน่อยพุ่นไปทางหัวนอน
ก็หาเห็ดปวกหน่อยบ่า
ไปทางหัวนอนนั่นมันก็จะเป็น
เขาไม่เคยหาปลานี่ได้อล่ะ เคยหาแต่บ้านนันแหละ กับกับบอนที่เขาไปน่ะคือเจ้าของสวนเขาบอกว่าเขา
เดี๋ยวหยุดน้ำดินโดยกูสิหาน้ำดินได้เองป้าบ่เห็นหงดอก
เขาเก็บเห็ด กระต้นนั้น <laughs> กระต้นนั้นยังมัน
ก็น่ะก็ยังว่ามันบ้านะ
ยาย ยายอมมันไปล่ะก็สิ
ตี
เล่าต้องได้เลยไปแล้วเราหัวเราเราอีหยังไปน่ะ
เออเราไปลงไปทางอีก
เราไปทางวิตีนไปพูนพูนพูน
เออเรากระแทกไปอีกนะแม่
เราพังพังเรากระแทกลงไปทางพูนทางกุโสมพูน ต้องได้แหละ สิกลับแล้วเลยค่ะพี่น้องนี่เด้อค่ะเห็ดของเฮานะคะ กะ เสียดายค่ะ เมื่อวานบ่ได้มาเบิ่งเพราะว่าบ่บ่ฮู้ว่าเห็ด เดือนนี้มันออกจุดใดเนาะค่ะอันนี้คือมาพ้อแล้วค่ะ หลายหมู่อยู่ค่ะแต่ว่าได้ถ่าย วิดีโอก็ประมาณ หมู่แรกก็ห้าดอกแล้วก็หมู่ใหญ่ๆนั่นแหละค่ะ บัดนี้ก็โทรเอิ้นคนมาเนาะค่ะมาเก็บย้านมันเน่าทิ่มหมดเนาะค่ะ ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้องฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากติดตามให้เด้อค่ะคันมันสั่นจั่งใดก็ขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะฝากติดตามให้เด้อค่ะ